เอาพวกนี้ไปตกแต่งบ้านเราก่อน มาเข้ามาตกแต่งบ้านเร็วๆ เฮ้ยไม่ใช่อ๋อตกแต่งบ้านนะ แล้วห้องนอนนาโนก็อยู่ นาเนียหลับเลยเอา หลับสิ
นี่มาถ่ายกล้องให้หน่อย ทำดีๆนะ อันนี้จะแกล้งน้อง นาเนีย ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ไหน มาค่ะ
นาเนียมาลูกมา เร็วมาอะไรนี่นี่ นาเนีย
ไปเอาสินาเนียไปเอาเร็ว โอ้ย หันไปไม่ได้ไง โอ้ยเอาโอ้ยเร็ว
มาแล้ว
พอแล้ว
ดูน้องจะได้ไหม
เอาโอ้ยนั่นนั่นเนี่ย จะได้แล้วจะได้แล้ว ไม่ได้ เอาเลยนั่นเนี่ยเอาเลย เอามันเข้าไปข้างในแล้วดิ
ได้แล้ว
เอ๊ะเก่งมาก เก่งเก่งเก่ง เนี่ยเอาเลยนะอันนี้